ที่พื้นที่จังหวัดตากหน่อยค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่มีผู้ป่วยอยู่ในครอบครัวนะคะผู้สูงอายุหรือว่าใครที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มีอาการทางจิตต้องดูแลกันเป็นพิเศษเพราะว่าจู่ๆอาจจะเดินหายออกจากบ้านไปได้เหมือนกรณีนี้แต่ว่าล่าสุดที่จังหวัดตากเนี่ยญาติรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ทีมข่าวช่วยกันหานะคะเห็นว่าเจอตัวแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ไปดูกรณีนี้กันคนหายค่ะเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะคะนางคนึงฉลวยศรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเธอป่วยเป็นผู้พิการทางการได้ยินด้วยนะคะแล้วก็เป็นใบ้ค่ะแล้วก็เธอเนี่ยมีอาการเรื่องของป่วยทางสมองด้วยค่ะความจำเลอะเลือนนะคะทีมข่าวได้รับเรื่องประสานงานมาจากนางสายทองอายุ ห้าสิบหก ปีให้ช่วยตามหาหน่อยค่ะอยู่ที่พื้นที่บ้านเด่นคาหมู่ที่ห้าตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากบอกว่านางคนึงเนี่ยหายไปสองวันสองคืนคุณผู้ชมทางบ้านเป็นห่วงกันมากๆเลยนะคะก็รีบกันออกตามหามีพลเมืองดีชื่อคุณอ้อยบอกกับทีมข่าวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้นะคะสวมใส่เสื้อสีขาวคอปกกางเกงขาสั้นสีดำไม่ได้ใส่รองเท้าเดินในลักษณะร้องไห้ด้วยค่ะผ่านหน้าบ้านของคุณอ้อยไปเธอก็ให้เบาะแสแล้วก็รีบนะคะช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามบ้านชุมนุมกลางซึ่งอยู่ข้างเคียงกันห่างจากบ้านเด่นคาไปไม่มากเนี่ยประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะคะโอ้สิบห้ากิโลเมตรถ้าเดินเท้าก็เยอะนะนะคะก็แจ้งกลับมาบอกว่าพบตัวหญิงเร่ร่อนแล้วรูปพรรณสันฐานเหมือนตามที่ประกาศหาเลยก็เลยรีบลงพื้นที่ไปแล้วก็เจอค่ะเจอคุณคนึงจริงๆนะคะสภาพของเธอเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพอิดโรยค่ะคุณผู้ชมหวาดกลัวแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยก็คือ
อืม
กลัวคนแปลกหน้าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปพลเมืองดีจะเข้าไปเธอเหมือนพยายามจะวิ่งหนีลุกหนีอะค่ะทุกคนก็เลยต้องช่วยสกัดจับแล้วก็จับตัวเอาไว้ก่อนแล้วก็เนี่ยค่อยๆปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะเอาน้ำให้ดื่มเอาอาหารให้กินโดยญาติๆเนี่ยที่เดินทางตามมาสมทบพบตัวก็ยืนยันว่านี่แหละค่ะคือคุณยายคนนึงที่หายตัวไปนะเดี๋ยวก็ตรวจสอบให้อาการดีขึ้นก่อนจะส่งตัวกลับบ้านไปค่ะ
ค่ะ อืม
โอ้คุณยายเดินเท้าสิบห้ากิโล
สิบห้ากิโลไกล
คือถ้าขับรถมันไม่นานเท่าไหร่นะแต่เดินเท้าไม่ใส่รองเท้าด้วย
สิบห้ากิโลนี่ขนาดขับรถก็ยังตั้งได้สิบห้านาทียี่สิบนาทีอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม